ก่อนประพรมน้ำมนต์หลวงพ่อเดิมบอกว่าโยมตั้งจิตอธิษฐานเอาในใจระหว่างที่อัดมาพรมน้ำมนต์ให้นะไพฑูรย์บอกว่าตอนนั้นอธิษฐานว่าหากหลวงพ่อมีอาคมแก่กลา้าขอให้น้ำมนต์ที่ถูกตัวเย็นเหมือนแฉ่น้ำแข็งพอน้ำมนต์ถูกศีรษะเพียงเท่านั้นก็ต้องสะดุ้งขนลุกเกลียวเพราะเกิดมาเพิ่งเคยเจอของจริงก็วันนี้เอง จากนั้นหลวงพ่อเดิมก็ขอตัวเมื่อท่านเหยียบเท้าลงพื้นดินเจ้าพลายก็ย่อเข่าลงเพื่อให้ท่านขึ้นนั่งหลวงพ่อเดิมท่านนั่งช้างออกจากวัดไปอย่างช้าๆไพฑูนได้จดวันที่หลวงพ่อเดิมจะกลับวัดไว้กันลืมก่อนจะเดินทางกลับมีชาวบ้านที่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิมเข้ามาทักไพฑูนแล้วเล่าให้ฟังว่าธรรมดานั้นหลวงพ่อท่านตรงต่อเวลานะ แต่วันนี้เกินเวลาไปแล้วท่านก็ยังไม่ออกเดินทางสักทีบอกว่ารอคนคนหนึ่งอยู่เขากำลังเดินทางมาใกล้ถึงแล้วทุกคนไม่สงสัยเพราะรู้ดีว่าท่านมียานอย่างรู้สูงยิ่งไม่ทันไรคุณก็มาคุณน,นี่เองที่ท่านรอคอยอยู่ชายคนนั้นเล่าให้ฟังอีกว่าเมื่อวันก่อนได้เวลาหลวงพ่อจำวัดแต่ท่านก็ยังไม่ยอมจำวัดท่านให้จุดตะเกียงไว้คอยก่อน ข้างตัวท่านมีมีดหมอปากกาสามกริยัสามเล่มวางอยู่ท่านบอกว่าเจ้าของเขามีอุปสรรคต้องรอมอบให้เขาเที่ยงคืนกว่ามีนายทหารยศนายร้อยตรีสคนก็ขึ้นมาบนกุฏิกราบหลวงพ่อเดิมบอกว่าหลวงพ่อขอรับกระผมต้องขออภัยหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งขอรับรถของกระผมเกิดขัดข้องกว่าจะส่อมสำเร็จก็ดึกโข กะว่าถ้าหลวงพ่อจําวัดแล้วพวกผมก็จะนอนรอบนศาลาการเปลี่ยนไปเลยเช้าค่อยมารับมีดจากหลวงพ่อเมื่อวันสําคัญมาถึงไพฑูนก็เดินทางมาวัดหนองโพอ,อีกครั้งเพื่อนมัสก,การเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควหลวงพ่อเดิมนั่งเด่นเป็นสง่าไพฑูนเล่าเหตุการณ์ตอนนี้ว่าดอกไม้ถูกเทียนนำมาวางไว้บนพานที่ลูกศิษย์ท่านนำมาวางไว้ตรงหน้า จากนั้นก็ประคองพานเข้าไปถวายหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมท่านรับพานแล้วก็ให้พรว่าสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโพชโยนิจจังจะทําสิ่งใดให้สำเร็จผลจะทํำการงานอันใดให้สำเร็จผลลาผลอันปรารถนาให้สำเร็จผลให้เจริญสุขตลอดไปก้มลงกราบแล้วขอเป็นสิทธ หลวงพอเดิมจ้องหน้าไพฑูนอยู่นานก่อนจะกล่าวกับไพฑูนว่าสิทธิของอาตมามีอยู่ทุกสาขาอาชีพข้อปฏิบัติในการเป็นสิทธิก็ไม่ยากหนึ่งไม่ด่าบิดามารดาบุพการีของผู้อื่นไม่ประพฤติผิดในกามด้วยการผิดเมียผู้อื่นไม่ข่มเหงรังแกผู้อื่นที่อ่อนแอกว่าจะต่อสู้เพื่อป้องกันตัว ไม่รุกรานผู้อื่นสิทธิอาจารย์เดียวกันจะไม่ฆ่ากันเป็นเด็ดขาดผู้ใดผิดสัจจะที่ให้ไว้จะมีอันเป็นไปตายโหงอย่างหน้าทุเรศหากทำได้ให้ไปจุดทูป16ดอกปักไว้กลางแจง้งเป็นการบอกกับเทวดาไพัูลูไม่รอช้ารีบไปจุดทูป16ดอกกลางแจง้งแล้วกลับมานั่งต่อหน้าของท่าน หลวงพ่อเดิมยื่นขันน้ำสมํมฤธิ์ขนาดเล็กมาให้นี่เป็นน้ำพระพุทธมนต์สัจจะดดิมให้หมดเพื่อประกาศให้รู้ว่าจะทำตามข้อห้ามที่ระบุไว้วันใดที่ผิดสัจจะน้ำพระพุทธมนต์ที่ดื่มเข้าไปจะกลายเป็นน้ำกรดกัดชีวิตให้สั้นลงในทันทีภัยทูลรับขันน้ำสมํมฤทิ์มาดื่มจนหมดยื่นขันกลับคืนให้ท่าน หลวงพ่อเดิมรับขันแล้วพูดกับไพฑูนว่าไพฑูนอัตมาจ,จะเตือนว่าชีวิตมนุษย์เป็นอนิจจงทุกขังอนัตตาจงรักษาสัจจะนี้ไว้ให้มันแล้วไพฑูนจะไม่มีวันตายโหงกระผมให้สัจจะกับหลวงพ่อครับไม่ว่ากระผมจะอยู่ที่ใดในฐานะใดกระผมจะรักษาสัจจะไว้เท่าชีวิต จะไม่ทำลายสัจจะแม้จะสิ้นชีวิตก็ตาม